Welcome to Sleepy Cloud Podcast.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Sleepy Cloud โดย PSU Broadcast สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ พบกับพานิชา ปนัยเวศค่ะ สำหรับ EP นี้ก็จะมาชวนคุณผู้ฟังสังเกตตัวเองและคนรอบข้างกันอีกแล้วค่ะ พูดถึงเรื่องของการสังเกตและการเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำไมเราต้องสังเกต ทำไมเราต้องไปศึกษาคนนู้นคนนี้ ทำไมเราจะต้องเข้าใจคนรอบข้าง และอยากให้คนรอบข้างเข้าใจเรา ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วค่ะ ในเมื่อเราจะต้องอาศัยอยู่กับสังคม เราก็ต้องเข้าใจสังคมให้มาก ซึ่งบางครั้งอาจจะยาก หากว่าต้องการให้ใครมาเข้าใจเราอยู่ฝ่ายเดียวเราอาจจะเพียงแค่ ยอมรับและฝึกใจให้กับตัวเองหากว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยค่ะ และในทางกลับกันหากว่าเราเข้าใจคนรอบข้างมากขึ้น เราก็อาจจะเข้าใจตัวเอง และทำให้เราสบายใจมากขึ้นก็ได้นะ คือบางครั้งเนี่ยการที่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย แล้วเรามองว่า เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องแคร์ใครเลยใครมาขอความช่วยเหลือ หรือเขากำลังประสบกับปัญหาอะไรอยู่ แล้วเราไม่ได้ใส่ใจ เราไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าไปดูถูก หรือไปมองลบเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้ mindset ของเรา มุมมองความคิดต่างๆของเราอะ มันสะสมเรื่องลบๆมากเกินไป แล้วมันจะเป็นพิษต่อร่างกายของเราด้วยนะและไม่แปลกเลยกับการที่เราจะต้องมองโลกในแง่ดี ใครจะมองว่าเราโลกสวยเกินไปหรือเปล่า มองโลกในแง่ดีมากเกินไป อย่างน้อยเราก็ได้สะสมเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตไงคะ เพราะมันก็ไม่ได้มีแค่การจะมองโลกในแง่ดีตลอดไปหรอก ทุกๆคนน่ะก็ต้องมีการมองมุมลบกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาแวบแรกเนี่ยพอเราเจอเรื่องอะไรที่ไม่ดี ไม่น่าพอใจ เราก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกโกรธ และมองเรื่องนั้นๆในแง่ลบ แต่หากว่าพื้นฐานของเราเนี่ยเป็นคนที่พยายามเข้าใจสังคม เข้าใจคนรอบข้าง เราอาจจะมีการคิดวิเคราะห์แล้วทำให้เราเนี่ยคิดได้เร็วขึ้นว่าเราควรทำตัวยังไง ควรที่จะแบกรับกับเรื่องราวที่พบเจอเนี่ยยังไงบ้าง แล้วมันจะทำให้เราไม่เครียดจนเกินไป ไม่เกิดภาวะเครียดสะสมและไม่เผลอทำร้ายใครโดยไม่ทันคิดค่ะ เพราะแบบนี้ในแต่ละวันเราอาจจะมีบางช่วงเวลาที่กลับมาคิดทบทวน สังเกตตัวเองและคนรอบข้างกันบ้าง Sleepy Cloud ไปเจอบทความหนึ่งค่ะ จากเว็บไซต์ The Potential ที่ได้เขียนบทความเรื่องของภาวะที่บุคคลมีความยากลำบากในการระบุความเข้าใจและแสดงถึงอารมณ์ของตัวเองค่ะ ก็คือการพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เมื่อใจรู้สึกแต่ปากกลับบอกไม่ได้ ว่ามันคืออารมณ์อะไร ภาวะที่ว่านี้นะคะมีชื่อว่า Alexithymia เป็นภาวะไร้คำให้กับอารมณ์ค่ะ เรื่องนี้เรียบเรียงโดยคุณสุพนัสเติมชัยอนันต์จาก The Potential นะคะ บทความนี้ได้พูดถึงความยากในการระบุว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของภาวะที่เรียกว่า Alexithymia ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพใจ และนำไปสู่ปัญหาในความสัมพันธ์ได้ค่ะ คนที่มีอาการ Alexithymia เนี่ยอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคนไร้อารมณ์ เนื่องจากมักจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ของตัวเองออกมาให้คนอื่นรับรู้ แต่แท้จริงแล้วยังมีอารมณ์มีความรู้สึกเกิดขึ้น เพียงแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าอารมณ์เหล่านั้นคืออะไร และควรจะแสดงออกมาอย่างไรนั่นเองค่ะ การเกิดภาวะ Alexithymia เนี่ยมีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นการเลี้ยงดู ประสบการณ์วัยเด็ก สังคมรอบข้าง หากว่าครอบครัวและสังคมส่งเสริมให้เด็กมีความรู้เท่าทันทางอารมณ์ จะช่วยลดการเกิดภาวะ Alexithymia ในอนาคตได้ หลายๆ ครั้งในช่วงชีวิตของเราอะค่ะ อาจจะพบเจอกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัด หรือไม่สบายใจ เพียงแต่ในบางครั้งเรากลับบอกไม่ได้ว่า ตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ร่างกายของเรามีความรู้สึกอึดอัดแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดที่ผิดทาง แต่กลับอธิบายไม่ถูกว่าความรู้สึกนี้คืออะไร ประสบการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน บางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะ บางก็ก่อให้เกิดความสับสนทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง ความยากในการระบุว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร มันเป็นลักษณะสำคัญของภาวะที่เรียกว่า Alexithymia ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพใจ บางก็ก่อให้เกิดความสับสนทั้งกับตัวเองและคนรอบข้าง Alexithymia ที่แปลว่าภาวะไร้คำให้กับอารมณ์ มีความหมายระบุเอาไว้ว่าเป็นภาวะที่บุคคลมีความยากลำบากในการระบุทำความเข้าใจและแสดงออกถึงอารมณ์ของตนเอง พูดง่ายๆก็คือการขาดความตระหนักรู้ในอารมณ์ของตัวเอง หรือในภาษาทั่วไปเรียกว่าภาวะมองไม่เห็นอารมณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งภาวะ Alexithymia เนี่ยไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตนะ ตามคู่มือการวินิจฉัยและสถิติสำหรับความผิดปกติทางจิตฉบับที่ 5 ภาวะนี้มักเป็นอาการที่เกิดร่วมกับโรคทางใจอย่างเช่น โรคซึมเศร้าและ PTSD รวมถึงโรคทางกายอื่นๆด้วย อย่างเช่นสมองบาดเจ็บ โรคพาร์กินสันค่ะ และอาการหลักๆของภาวะ Alexithymia เนี่ย อาจจะมีปัญหาในการพินิจภายใน ไม่สามารถตรวจสอบความคิดความรู้สึกภายในจิตใจของตัวเองได้ เกิดการสับสนว่าการตอบสนองทางร่างกายเชื่อมโยงกับอารมณ์ได้อย่างไร อย่างเช่น ไม่แน่ใจว่า ใจเต้นแรงเพราะกำลังตื่นเต้น หรือกลัวยากลำบากในการสื่อสารอารมณ์ของตัวเองให้ผู้อื่นรับรู้ เน้นการพูดถึงสิ่งที่จับต้องได้ โดยละเลยความรู้สึก และการใช้จินตนาการ ความยากลำบากในการระบุและตอบสนองอารมณ์ของผู้อื่น อย่างเช่นอ่านสีหน้าไม่ออก ไม่เข้าใจความแตกต่างของน้ำเสียง เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอบุคคลที่มีภาวะประมาณนี้อยู่บ้างนะคะ บางครั้งเนี่ยคนที่ทำสีหน้านิ่งๆ มีน้ำเสียงที่อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่พูดออกมา เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีภาวะ Alexithymia อยู่ตลอดเวลาหรอกค่ะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่บางช่วงเวลา ที่คนคนนั้น อาจจะกำลังแบกรับอะไรอยู่ แล้วเกิดความสับสนกับตัวเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เรารู้สึกเครียดตามไปกับเขา เพียงแค่เราเข้าใจและไม่นำมาเป็นเรื่องเครียดในชีวิต มันก็จะมีข้อดีต่อทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะ คนที่มีอาการ Alexithymia เนี่ย ก็อาจจะถูกเข้าใจผิดด้วยว่าเป็นคนไร้อารมณ์ เนื่องจากมักจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ของตัวเองออกมาให้คนอื่นรับรู้ จึงอาจจะดูเหมือนเป็นคนด้านชา แต่แท้จริงแล้ว Alexithymia เนี่ยยังมีความรู้สึกเกิดขึ้น เพียงแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่า อารมณ์เหล่านั้นคืออะไร และควรที่จะแสดงออกมาอย่างไรค่ะ การเกิดภาวะ Alexithymia เนี่ยมีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างเช่นการเลี้ยงดู ประสบการณ์วัยเด็ก สังคมรอบข้าง หากครอบครัวและสังคมส่งเสริมให้เด็กมีความรู้เท่าทันทางอารมณ์ ก็จะช่วยลดการเกิดภาวะ Alexithymia ในอนาคตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามการเกิดภาวะ Alexithymia เนี่ย ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเพียงอย่างเดียวด้วยนะ แต่ยังมีปัจจัยด้านร่างกายด้วยค่ะ อย่างเช่น พันธุกรรม คนที่มีญาติพี่น้องเป็น Alexithymia เนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นภาวะนี้ได้ด้วย หรือการบาดเจ็บในสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ก็อาจจะก่อให้เกิด Alexithymia ได้เช่นเดียวกันค่ะ และการระบุอารมณ์ไม่ได้เนี่ยทำให้เราปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมได้ยากลำบาก เพราะอารมณ์เป็นสิ่งที่เราใช้รับรู้ถึงสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย อันตราย ความเร่งรีบ ความไม่เร่งรีบ คนที่ระบุอารมณ์ไม่ได้ อาจจะทำให้ตีความสถานการณ์ได้ไม่ดี และนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ค่ะ และหากว่าอธิบายในเชิงจิตวิเคราะห์ อารมณ์ในตอนแรกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกาย ที่ระดับจิตก่อนสำนึกค่ะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนของจิตใจที่เราไม่ได้ตระหนักถึง แต่หากว่าใช้ความตั้งใจ ก็จะสามารถดึงขึ้นมาอยู่ในระดับจิตสำนึกทำให้เราเนี่ยรับรู้ได้ แม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นในระดับจิตก่อนสำนึก จะไม่ได้ทำให้เราตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แต่อารมณ์ในระดับนี้ก็ส่งผลต่อร่างกายแล้วค่ะ อย่างเช่น เกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เกิดพฤติกรรมที่ตอบสนองอารมณ์นั้น การจะดึงอารมณ์ขึ้นมาในจิตสำนึก เราจึงต้องใช้ความพยายามในการระบุว่ามันคืออารมณ์อะไรนั่นเอง อย่างที่ยกตัวอย่างไว้เมื่อตอนต้นค่ะ สมมุติว่าเรากำลังเจอเรื่องที่ ไม่น่าพึงพอใจ ในแวบแรกเนี่ย แน่นอนว่าเราอาจจะเกิดอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย อาจจะรู้สึกโกรธ รู้สึกเศร้า แต่พอเราคิดได้ เราอยู่ในระดับของจิตสำนึกของตัวเองได้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไงค่ะ และเมื่ออารมณ์ขึ้นมาอยู่ในระดับจิตสำนึกแล้ว การพยายามควบคุมอารมณ์จึงเกิดขึ้น โดยการควบคุมในที่นี้อาจจะเป็นการคงอารมณ์นั้นไว้ หรือพยายามลด หรือแม้แต่การเพิ่มระดับของอารมณ์นั้น ดังนั้นคนที่มีภาวะ Alexithymia เนี่ยที่ไม่ทราบว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร จึงอาจจะไม่สามารถดึงอารมณ์ขึ้นมาในระดับจิตสำนึกได้ มันก็จะทำให้ควบคุมอารมณ์ได้ยากค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะ คนที่มีภาวะ Alexithymia เนี่ยกล่าวก็คือร่างกายเกิดการกระตุ้นเร้าจากอารมณ์ที่ไม่ได้รับการจัดการอยู่ต่อเนื่อง จนนำไปสู่ความเจ็บป่วยทางกาย ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัว ปวดท้อง แน่นหน้าอก โดยอาการในลักษณะนี้จะเรียกว่ากายวิปริตด้วยจิตเป็นเหตุนั่นเองค่ะ นอกจากนี้สำคัญมากๆค่ะ คนที่มีภาวะ Alexithymia เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลได้ คนที่มีภาวะนี้ มักจะมีปัญหาในการรับรู้และเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น ทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องตอบสนองยังไงถึงจะเหมาะสม อีกทั้งอีกฝ่ายก็อาจจะไม่เข้าใจคนที่มีภาวะนี้ด้วยนะ เพราะไม่สามารถอธิบายอารมณ์ของตัวเอง และไม่เข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไร อีกฝ่ายก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนั่นเองค่ะ และเมื่อไม่มีความเชื่อมโยงทางอารมณ์ทั้งสองฝ่าย การทำความเข้าใจกันจึงเป็นเรื่องยาก เพราะคนเราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้ ก็ต้องมีการเปิดเผยตนเอง เปิดเผยความคิด ความรู้สึก และข้อมูลของตัวเอง เพื่อทำให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าเราเป็นคนยังไง และสามารถสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปสู่ความใกล้ชิด สนิทสนม และความไว้วางใจในที่สุด และจากข้อมูลในเว็บไซต์นี้ได้แจ้งไว้ด้วยว่า Alexithymia ไม่ได้ถือเป็นความผิดปกติทางจิตใจ ตามคู่มือ DSM-5 ทำให้ไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในการวินิจฉัย โดยแนวทางที่นิยมในปัจจุบันค่ะ ก็คือการใช้แบบประเมินตัวเอง เพื่อตรวจสอบว่าเรามีอาการเข้าข่ายภาวะนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะแบบนี้ค่ะ การที่เราสังเกตตัวเอง ทบทวนตัวเอง และหากเจอแบบประเมินที่ทำให้เราเนี่ยได้มาประเมินตัวเองอยู่บ้าง มันก็มีข้อดีด้วยนะคะ เราจะได้มาสังเกตว่า ปัจจุบันเนี่ยภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในรูปแบบไหนยังไง แล้วเราจะต้องจัดการกับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ยังไง เพื่อที่จะเป็นข้อดีของความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง และคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้หากพบว่าเราหรือคนรอบข้าง มีแนวโน้มในการเป็นภาวะ Alexithymia เนี่ย และเคยมีประวัติบาดเจ็บทางสมอง หรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นความเจ็บป่วยทางใจ แนะนำว่าควรที่จะไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะ Alexithymia ก็อาจจะเป็นอาการที่พบร่วมกับโรคอื่นๆได้ด้วยนะ ในส่วนของการรักษาค่ะ ในขั้นต้นก็ควรเริ่มจากการฝึกฝน การระบุอารมณ์ตัวเอง ผ่านการใช้วงล้ออารมณ์ วิธีใช้ก็คือ สำรวจตัวเองก่อนว่าตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร โดยเริ่มจากการเลือกอารมณ์พื้นฐานที่อยู่ตรงกลางของวงล้อ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับออกไปทีละขั้น เพื่อที่จะเลือกอารมณ์ที่เจาะจงมากขึ้น นอกจากนี้ การสังเกตความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ก็เป็นอีกเทคนิคที่ช่วยสร้างความตระหนักรู้ถึงอารมณ์ เพราะอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ย่อมทำให้ร่างกายของเราเกิดความเปลี่ยนแปลงไปโดยอัตโนมัติ อย่างเช่น ใจเต้นแรง หายใจแรง กล้ามเนื้อตึง มีเหงื่อออก และมือเย็นค่ะ อีกทั้งการสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย พร้อมกับการสำรวจบริบทแวดล้อม ก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร เพราะอารมณ์บางอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เหมือนกัน อย่างเช่น ใจเต้นแรง อาจจะเกิดจากความตื่นเต้นหรือความกลัว หากว่าดูบริบทรอบตัวไปด้วย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเจาะจงได้มากขึ้นว่า อารมณ์นี้คืออะไรกันแน่ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากภาวะ Alexithymia เกิดขึ้นจากการบาดเจ็บทางสมอง วิธีเหล่านี้อาจใช้ไม่ได้ผลนะ ทางที่ดีที่สุด คือการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับการประเมินที่ละเอียดมากขึ้น และรับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับเรามากที่สุด เพราะวิธีการรักษาบางรูปแบบก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนเสมอไปด้วยนะ แม้ว่า Alexithymia เนี่ยจะไม่ใช่ความผิดปกติทางจิตใจ แต่ภาวะนี้ก็ส่งผลต่อการเข้าใจตัวเอง และการเข้าใจผู้อื่น รวมไปถึงการสร้างความสัมพันธ์ เพราะมันจะไม่สามารถระบุหรือแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และอาจจะเป็นสัญญาณของโรคทางใจ หรือโรคทางกายได้ เพราะแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ภาวะนี้ดำเนินต่อไป โดยไม่ได้รับการแก้ไขนั่นเองค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะจากเว็บไซต์ The Potential ที่ได้รวบรวมภาวะของ Alexithymia ให้มารู้จักกันนะคะ จากที่ได้รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ภาวะนี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะ เน้นย้ำกันว่าในแต่ละวันเราควรที่จะมาทบทวนตัวเอง สังเกตตัวเองและคนรอบข้างอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเมื่อพูดถึงอารมณ์นะคะ Sleepy Cloud ก็เคยชวนคุณผู้ฟังนะคะ มาทำความเข้าใจและยอมรับกับอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เหมือนในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เคยแนะนำกันเอาไว้ เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Inside Out ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องของ Inside Out เนี่ยตอนนี้มี 2 ภาคแล้วนะคะ และสามารถติดตามรับชมได้ตามช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆได้เลยค่ะ เรื่องนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่แอนิเมชันเพื่อเด็กและเยาวชนนะ มันเป็นแอนิเมชันที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นวัยเด็ก วัยเรียน วัยทำงาน หรือแม้แต่อยู่ในวัยของผู้สูงอายุแล้ว เรื่องนี้จะทำให้เราได้เข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้มากขึ้น เข้าใจ อารมณ์ของคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วย มันทำให้เราเนี่ยได้เคารพความรู้สึกต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกจากอารมณ์ที่มีความสุข ความโกรธ ความเสียใจ ความขี้อาย ความวิตกกังวล ความตื่นเต้น และทุกๆอารมณ์เลยค่ะ เพราะทุกอารมณ์ มีความหมายและมีความสำคัญกับการเติบโตของเราในแต่ละวัน หากว่ามีโอกาสลองไปติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันดูนะคะ เชื่อว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ฮีลใจทุกๆคนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และที่แน่ๆ เพลงประกอบหรือว่าดนตรีของเรื่องนี้เพราะมากๆเลยนะคะ หากยังไม่มีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์ ก็ลองไปฟังเพลงดนตรีเป็นเพลงประกอบของ Inside Out มันก็จะเป็นดนตรีที่ฟังแล้วสบายใจมากๆเลยนะ และสุดท้ายนี้ก่อนเข้านอน อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ปล่อยความคิดลบๆ ปล่อยความเครียด และทุกๆเรื่องที่เรากำลังแบกรับอยู่ ลองนึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุข มันอาจจะเป็นการจินตนาการ แต่หากว่าเป็นจินตนาการที่มีความสุขและสบายใจ และอาจจะเปิดดนตรีคลอเบาๆร่วมไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเราเกิดความผ่อนคลาย พร้อมที่จะเข้านอน และตื่นขึ้นมาเพื่อรับสิ่งดีๆ และในเช้าวันใหม่เราอาจจะเจอทางออกดีๆ และมีภาวะทางอารมณ์ที่คงที่ ทำอะไรก็อาจจะมีความสุขและสบายใจไปตลอดทั้งวันก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆด้วยนะ ยิ้มให้กับคนรอบข้างด้วยค่ะ เพราะรอยยิ้มเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะ อย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ ที่ผ่านมาได้ในแต่ละวัน ตัวเราเองนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดเลย ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณคนรอบข้าง ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และ Sleepy Cloud ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
Have a good night. By PSU Broadcast.